อ่าสวัสดีครับสำหรับมัธยมศึกษาชั้นปีสามกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ของครูแบงค์นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยครูแบงค์ก็อยากจะสอนออนไลน์เหมือนที่สอนไปเมื่อวานเหมือนกันนะครับผมแต่เพียงว่าช่วงเวลาที่สอนเนี่ยครูแบงค์น่าจะติดภารกิจเนาะก็เลยไม่สามารถที่จะสอนพวกเราได้เพราะฉะนั้นก็เลยอัดเป็นคลิปให้พวกเราแทนนะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราไป เรียนกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะนะครับอ่ะในส่วนของอันนี้เราก็จะเรียนกันถึงเรื่อง ปริมาตรของทรงกลมครั้งที่แล้วเรียนพื้นที่ผิวไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของ รูปทรงเรขาคณิตนะครับผมที่เราจะเรียนกันในมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามเนาะ <coughs> เรื่องต่อมาเรื่องถัดไปที่เราจะเรียนอ่ะเอ่อหวังว่าโรงเรียนคุณจะเปิดนะเพราะว่าถ้าไม่เปิดอ่ะคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือน่าจะเป็นพวกแกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วค่อนข้างที่จะเข้าใจยากเกี่ยวกับเรื่องการแก้ระบบสมการ นะครับผมแต่ว่าอ่ะเอาเรื่องปัจจุบันไว้ก่อน อ่ะนะครับผมเอาเรื่องปัจจุบันไว้ก่อนเนาะก็ไปเราไปดูกันอ่ะ ก่อนอื่นเลยที่ครูแบงค์บอกว่าถ้าเราจะทำเรื่องนี้ให้ได้สมบูรณ์ใช่ไหมครับทำให้ได้ดีเราสามารถอ่านโจทย์แล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะตีโจทย์ได้เลยแบบเนี้ยก็เราต้องเข้าใจถึงองค์ประกอบของมันก่อนอันนี้ครูแบงค์ทวนให้นะครับองค์ประกอบของวงกลมเนี่ยอ่ะอย่างแรกเลยเนาะ วงกลมที่ไหนทรงกลม องค์ประกอบของทรงกลมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเราเนี่ยก็คือเส้นที่วัดจากอ่าถ้าถ้าดูสังเกตง่ายๆนะ สังเกตง่ายๆนะครับก็คือจาก ขอบวงอันเนี้ย นะครับวัดจากขอบวงไปถึงขอบวงอีกด้านหนึ่งโดยผ่านจุดศูนย์กลางอันนี้เราจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าผ่านศูนย์กลางอ่ะจำให้ดีๆเลยนะ อ่าแบบนี้นะครับผมเราถึงจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางต่อมารัศมีนะครับผมรัศมีมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางหรือจำง่ายๆว่ามันวัดจากจุดศูนย์กลางถึงขอบวง นะครับผมเห็นไหมว่ามันวัดจากจุดศูนย์กลางถึงขอบวงเลยนะครับผมอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางคือจุดตรงกลางอ่ะที่ไม่ว่าเราจะโยงรัศมี รัศมีไปตรงไปตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับผมถ้าลากจากจุดเนี้ยไปยังขอบวงเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันเสมอ นะครับอ่ะต่อมาคือวงกลมใหญ่ก็คือวงกลมในทรงกลมแหละก็เหมือนสองมิติในสามมิติอะไรครับผมอ่ะไม่น่ายากนะครับต่อมาปริมาตรของทรงกลมเนาะปริมาตรของทรงกลมเนี่ยมีสูตรเดียวเลยก็คือ สี่ พาย r กำลังสองเอ้ย พาย สี่ พาย r กำลังสามโอ้ยไปแล้วเบอร์ครูอ่านะครับ สี่ พาย r กำลังสามนะครับสี่ส่วนสามเนี่ย แทนตัวปกติไว้เลยนะครับผมส่วน พาย r เนี่ย พายมีค่า สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เนาะอันนี้เราน่าจะช่ำชองเราน่าจะทำมาได้ส่วน r r คือรัศมีของวงกลมนะครับผมกำลังสามนะลูกจะแตกต่างกันนะ แตกต่างกันกับตอนหาปริมาตรนะครับ เอ้ยหากับพื้นที่นะครับ อันนั้นมัน สี่ พาย r กำลังสอง อันนี้มัน สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนะครับผม อ่ะ เราไปดูโจทย์กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ โจทย์ของเราบอกไว้ว่าลูกฟุตบอลพลาสติกเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบสี่ เซนติเมตร ปริมาตรของอากาศที่สามารถบรรจุได้ในลูกฟุตบอลเนี่ยเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับผมกำหนดถ้าเขากำหนดค่าพายแบบนี้มาให้เรานะครับกำหนดค่าพายแบบนี้มาให้เราเนี่ยเราไม่ต้องคิดค่าอื่นเลยต่อให้ค่าพายมันจะมีอยู่สองค่าใช่ไหมคือ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ใช้ไม่ได้นะครับผมเขาบังคับให้เราใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะอ่ะสมมติว่าเราขึ้นวิธีทำมาก่อนนะครับอ่ะแบบนี้นะครับเวลาเราเจอโจทย์โจทย์เขาอยากรู้ปริมาตรใช่ไหมครับเราก็ใส่ตรงๆเลยว่าอ่ะเราแทนเข้าสูตรครับเลยจากสูตรเนี่ยปริมาตรของทรงกลมเนี่ยมีค่าเป็น สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนะครับผมอ่าแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็แทนเข้าสูตรมาเลย สี่ส่วนสาม ก็คือ สี่ส่วนสาม ตรงๆนะครับอ่ะยี่สิบสองส่วนเจ็ดก็แทนลงมาเลยแล้วก็คูณด้วยเจ็ดกำลังสามนะครับผมอ้าวครูแล้วทำไมบรรทัดนี้มีส่วนเจ็ดทำไมบรรทัดนี้ถึงไม่มีส่วนเจ็ดมันเกิดขึ้นจากแบบนี้ครับผมสมมติว่าอ่ะตัวนี้ใช่ไหมมันคือเจ็ดกำลังสามนั่นหมายความว่าเจ็ดเนี่ยมันต้องคูณกันอยู่กี่ตัวเจ็ดมันต้องคูณกันอยู่ทั้งหมดสามตัวใช่ไหมครับเจ็ดต้องคูณกันอยู่สามตัวแล้วเราเขียนสามทำไมเนี่ยต้องเขียนเลขเจ็ดอีกตัวนึงสิอ่ะนะครับอ่ะเมื่อคูณกันแบบนี้เนาะแล้วอันนี้มีส่วนเป็นเจ็ดใช่ไหมครับมันสามารถตัดทอนกันได้นะครับนี่ไงเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นจากเจ็ดกำลังสามมันก็จะเหลือแค่เจ็ดคูณเจ็ดเพียงแค่สองตัวเท่านั้นส่วนเจ็ดตัวข้างล่างก็หายไปถ้ามันไม่มีตัวอะไรตัดกันได้เหมือนแบบนี้แล้วเนี่ยก็ก็ช่างมันนะครับไม่ต้องตัดก็คิดเลขตามปกติก็คือเอาสี่คูณยี่สิบสองคูณเจ็ดคูณเจ็ดแล้วก็หารด้วยสามนะครับผมก็จะได้ค่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามสาม เนาะอ่ะอันนี้ไม่น่างงส่วนที่ยากจริงๆในเรื่องนี้นะครับผมครูแบงค์คิดว่าคิดเลขอ่ะของพวกเราอ่ะไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่ไอ้ที่มันเป็นปัญหาจริงๆคือการตีความโจทย์นะครับผมอ่ะสมมติว่าเราเจอเราไปในห้องสอบใช่ไหมครับสมมติว่าเราเป็นคนที่โง่คณิตมากเลยส่วนเนี้ยสำหรับครูแบงค์นะกับครูคนอื่นครูครูไม่รู้นะครับแต่สำหรับครูแบงค์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราตีความโจทย์ออกมาสมมติว่าข้อนี้มันเป็นสิบคะแนนอ่ะสมมุติว่าข้อนี้สิบคะแนนนะนะครับเราเขียนทุกอย่างมาหมดเลยแต่ว่าเราไม่ได้เขียนส่วนนี้มาให้ครูแบงค์เนี่ยเนี่ยไม่ได้เขียนสูตรคำนวณมาเพราะว่าครูผมคิดเลขไม่ออกนะครับผมคิดเลขไม่ออกเลยอ่ะถ้าเขียนให้ครูแค่นี้จากสิบคะแนนครูอาจจะให้สัก ห้าหรืออาจให้สักสามคะแนนก็ได้ อ่ะก็ไปคิดกันเองนะครับผมว่าจะส่งกระดาษเปล่าให้ครูหรือว่าจะส่งตัวค้างเติ่งไว้อย่างนี้ แล้วอย่างน้อยมันก็ยังมีคะแนน นะครับผมอ่ะลองกลับไปคิดกันดูนะ ว่าจะใช้จากอยากได้แบบไหนนะครับครูแบงค์ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เนาะเพราะว่าส่งกระดาษเปล่ามา <laughs> ก็ไม่มีคะแนนให้ไม่รู้จะหาคะแนนจากไหนมาให้อีกเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูการบ้านก่อนนะครับ เมื่อกี้ง่าย อันนี้เป็นข้อ เบสิกที่เราจะหากันได้แต่ว่าในหนังสือหรือแบบฝึกหัดเราเนี่ยจะไม่ถามง่ายแบบนั้น เพราะว่าเราระดับปริญญา ไม่ใช่ปริญญา <laughs> เราระดับมัธยมต้นแล้วนะครับ เราคือพี่มสามเราคือ the best แล้วเราคือสุดโหดกระโดดเล่ นะครับผมอ่ะเนาะ ต่อมา ข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการบ้านนะครูแบงค์ช่วยนะครับ ข้อหนึ่งอยากรู้ว่าการบ้านอันไหนก็ไปดูท้ายคลิปหรือไปดูในที่ เอ ดี Class นะครับผมอ่ะเขาบอกว่าหาปริมาตรของทรงกลมซึ่งมีพื้นที่ผิว เท่ากับ เท่านี้ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเซนติเมตร โอ้โหครูทำยังไง อะไรก็ไม่ให้สักอย่างหนึ่งเลย อืม อ่ะ เราค่อยๆแกะ แกะโจทย์นะ เวลาเราทำอันนี้เราค่อยๆแกะโจทย์ แกะโจทย์กันทีละตัวนะครับผม อ่ะ สมมุติว่า อันเนี้ยเขาอยากรู้ปริมาตรใช่ไหมปริมาตรมีสูตรว่าอะไรเมื่อกี้ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามใช่ไหมครับ เราก็มาวิเคราะห์ดูว่าชีวิตนี้เรารู้อะไรแล้วบ้าง ตัวนี้เรารู้แล้วใช่ไหมสี่ส่วนสามมันเป็นตัวเลขตรงๆเราก็รู้รู้เลยตรงๆ ต่อมานะครับพายพายเรารู้ยังรู้อยู่แล้วก็นี่ไงเขากำหนดมาให้เนี่ยค่าพาย ใช่ไหมครับ r ล่ะ r เรารู้หรือยังนี่ตัวนี้เนี่ย ยังไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้เลย โจทย์ให้อะไรมาบ้าง เรามาดูข้อนี้ก่อน โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์พูดถึงอย่างเดียวเลยก็คือทรงกลมเนี่ยมีพื้นที่ผิว นะครับ เท่านี้อ่ะแล้วเราก็ไปดูว่าไอ้พื้นที่ผิวเนี่ยพอทอผิวเนี่ย นะครับ มันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากสูตรใช่ไหม สูตรของมันคืออะไร สี่พาย r กำลัง สองใช่ไหมครับ อ่า เราก็มาเช็คทีละตัวว่า อะไรที่เรารู้แล้วบ้าง พื้นที่ผิวเรารู้แล้วใช่ไหม นี่เลยตัวนี้นะครับ พื้นที่ผิวตัวนี้ โจทย์บอกมาแล้ว สี่เรารู้ไหม รู้นะครับ ค่าพายเรารู้ไหม ก็รู้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้หมดทุกตัว เราสามารถหาไอ้เบือกนี้ได้ไหม ได้นะครับ เราสามารถหา r ได้ เมื่อเราแทนไปใน สมการเนี่ยครบทุกตัวแล้วเนี่ย มันจะเหลือตัวแปรอยู่หนึ่งตัวเสมอที่เราจะหาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวนี้ก่อน เนาะ อ่า เราไปดูอันนี้เลย นะครับผม อ่าครูแบงค์ลบอันนี้ทิ้งนะ อ่า อันนี้เอาวิธีนี้ไปดูเป็น guideline เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาทำการบ้านอ่ะสมมุติว่าวิธีทำนะครับ เราเขียนมาก่อนเลยเนื่องจากมีพื้นที่ผิวเนี่ยนะครับเท่ากับสูตรมาเลยสี่ พาย r กำลังสองนะครับผมอ่ะเสร็จแล้ว อันนี้ครูแบงค์แค่กลับกันเฉยๆนะ จะได้ จะได้ อันนี้ครูแบงค์แค่กลับกันมานะว่ากลับจาก สี่ค่าพายเนี้ยไอ้สูตรอันเนี้ยมาไว้ตรงกลาง มาไว้ไว้ข้างหน้านะครับ เท่ากับ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ มาจากไหน ก็นี่ไง เท่ากับพื้นที่ผิวที่เราหาไม่ได้ ถ้าเกิดเราแทนในสมการตัวนี้ครบทุกตัว มันจะเท่ากับพื้นที่ผิวตรงนี้เลยใช่ไหมครับ อ่ะเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บครูแบงก์ก็แทนค่านะครับ แทนค่ายังไง นี่ไงตามอันนี้เลยนะ อ่ะสี่ก็คือสี่ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราอยากตอนนี้เราอยากรู้ r ตัวเดียวใช่ไหมครับ เราก็ทำการย้ายสี่ไปฝั่งนู้น ดึงสี่มันคูณกันอยู่ เราก็ย้ายให้มันมันเป็นหารนั่นเองนะครับพายค่าพายตัวนี้ ค่าพายตัวนี้มันคูณอยู่ เราก็ย้ายไปฝั่งนู้นให้มันเหลือแค่ r ตัวเดียวนะครับผม ค่าพายเราย้ายไปพายมันคูณอยู่กับ r ใช่ไหม คูณอยู่ก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นหารนะครับ อ่ะบรรทัดนี้ไม่น่ามีใครงงเนาะ อ่ะถ้าใครงงก็ inbox มานะลูก อ่ะนะครับ เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แทนค่า พายแล้วก็คูณกับสี่นะครับ อันเนี้ยบรรทัดเนี้ยก็จะได้เป็นสี่คูณอยู่กับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ อ่า คูณอยู่กับ สามจุดหนึ่งสี่ สี่คูณอยู่กับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้เป็น สิบสองจุดห้าหก เอา สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยครับผม ตามอันนี้เลยนะ หารกับ สิบสองจุดแปดหก อ่าอันนี้ครูแบงค์คิดเลขมาให้แล้วนะครับ จะได้อยู่ สองพันห้าจุดเจ็ดสามสอง ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า R ที่เราต้องการหานะครับผม R ที่เราต้องการหาเป็น R กำลังสอง แต่ว่า R ที่เราจะใช้เนี่ย ก็เป็น R อะไร R เดียวๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ R ตัวเดียวๆเนี่ยทำยังไงไม่ยากเนาะคล้ายๆเหมือนกับพีทาโกรัสเลย ถ้าอะไรที่มันติดกำลังสองอยากได้ตัวเดียวๆ ก็ใส่ square root ใส่ square root หนึ่งข้างแล้ว square root ด้านนี้ก็ต้องใส่ตามไปด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าเมื่อเราถอด square root ออกมาแล้วเนี่ย เห็นป่ะจาก สองร้อยห้าจุดเจ็ดสามสอง เนี่ย มันก็จะเหลือแค่ สิบสี่จุดเจ็ด เอ้ย สิบสี่จุดสามสี่ เท่านั้นเอง เห็นว่าตัวเนี้ยเราได้ R มาแล้วนะครับ เราพร้อมที่เอาไปใช้แล้วนะครับผมอ่าเมื่อเราเอาอันนี้ไปใช้นะครับผม อันนี้จากต่อจากเมื่อกี้เลยนะ เราก็เขียนไปเลย เมื่อกี้เราจะหาปริมาตรใช่ไหมครับ เราก็เขียนขึ้นไปเลยว่าจากสูตรปริมาตรของทรงกลมเนี่ยมีค่าเป็น สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามใช่ไหมอ่ะเราก็แทนตัวเลขกันไปตรงๆเลยนะครับ สี่ก็คือ สี่ส่วนสาม ก็คือ สี่ส่วนสาม พายก็มี สามจุดหนึ่งสี่ r ก็คือสิ่งที่เราหาได้มาจากเมื่อกี้ และที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเป็นการคิดเลขตามปกติที่เราเคยทำกันมานะครับผมอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นคำตอบเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้า เท่านั้นเองนะครับผมอ่ากำลังสามข้อสำคัญนี่คือกำลังสามนะครับ ครูแบงค์อยากจะนิดนึงว่ากำลังสามเนี่ยก็คือตัวเลขที่คูณกันอยู่สามรอบเนาะอย่าไปยึดอย่าไปจำสับสนระหว่างการหาพื้นที่ผิวนะเพราะพื้นที่ผิวเนี่ยมันจะเป็นแค่ r กำลังสอง เนาะนะครับผมอ่ะวันนี้ก็จบกันไปเท่านี้แล้วนะครับผมอันนี้ครูแบงค์ก็จะมีแก๊ปน้อยๆมาฝากกันก็คือเมื่อเราหาเพลงของคนที่เราชอบเราหาแทบเป็นแทบตายพอเราเจอปุ๊บเขาดันขึ้นสถานะกับคนอื่น นะครับระวังไว้นะครับพี่ๆมสามอย่าตั้งหน้าตั้งตาหาเฟซนะครับผมตั้งใจทำการบ้านกันด้วยนะครับการบ้านของเราก็คือแบบฝึกหัดที่เจ็ดข้อสองใหญ่จำนวนสี่ข้อย่อยแต่ว่าเมื่อกี้ครูแบงค์ช่วยไปแล้วข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไปทำเองอีกสามนะครับผมอ่าหน้าสี่สิบเก้าเด้ออ่ะนะครับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะพบกันอีกทีครับหน้าครับหน้าถ้าไม่มีเวลาครูแบงค์ก็จะอัดคลิปมาให้แต่ถ้าครูแบงค์มีเวลาครูแบงค์ก็จะสอนออนไลน์พวกเราน่าจะเข้าใจกันง่ายกว่านะครับพยายามเข้าเรียนกันด้วยนะครับสาวๆอ่าวันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย